โอเค หลังจาก part ที่แล้วเราปราบลุง พ่อมด ไม่ใช่สิ ปราบ ลุงแต่ละธาตุต่างๆไปสามธาตุแล้วนะครับ เหลือสองธาตุที่เราต้องต้องกำจัดอย่าง คุณลุงธาตุ คุณลุงหิมะกับคุณลุงไสยศาสตร์นะครับ แล้วก็ stage สุดท้ายแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เขาต้องไปเข้าไปจัดการ กำจัดเจ้า กำจัดพ่อมดหมู เออซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน ไอซ์ ไอซ์ชาร์จ คือมันจะทำคู damage สาม สามร้อยหกสิบสี่คูณสามนะครับ โห damage ถือว่าแรงมากเลยนะ คูณสามยิ่งคูณสามไปด้วยคือแรงไปเข้าไปอีก คูณสามคือ damage แรงเข้าไปอีก อื้อหือ damage แรงไปอีก โอเค ผมจะ รอบนี้ผมต้องเอาพริเทสไปแล้วแหละ มาทิด้าแล้วผมคงต้องเอาพริเทสไปแล้วแหละ อืม ผมใช้ Trickster เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ แก๊งบูของเรา นี่ ความจริงผมก็อยากใช้ Marksman เหมือนกันนะ มันนั่นดี สร้างความเสียหายเยอะดี คือสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ดีมากเลยนะ Marksman เนี่ย โอเค งั้นตานี้ผมจะลองใช้ Marksman ดูแล้วกันเนาะในการปราบคุณลุงธาตุนี้นะครับ Let's go โอ้มาแล้ว อือหือ ใส่กรอบก่อนเลย นี่ โอ้ย อันเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ดาบโจมตีรวมไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่โจมตีเดียวสิครับ นี่ไง อือหือ แล้วมันหายไปด้วยออร่านั่นน่ะ มา เออ ลืมไป อันเจ้าตัวเนี้ย damage ulti พากไปแล้วอะมันจะใช้พลิกไม่ได้ ลืมสนิท ลืมสนิทเลย นั่นไงมันเล่นละ อืม นี่ใช้พริกเข้าไปเลย นี่ ตายอย่างรวดเร็ว ลุงท่านี้คือกำจัดง่ายมาก โอ้ แสงสว่างพราบเลย คุณลุงท่านี้คือกำจัดง่ายมาก เพื่อน กำจัดง่ายมาก เฮ้ย Marksman ใช้ดีมากอ่ะ <laughs> Marksman Marksman ใช้ดีมาก บอกไว้เลย ใช้ดีมาก Marksman ใช้ดีมาก ผมแนะนำนะ ลุงธาตุหิมะให้ใช้แก๊งโบกับ Marksman เย้ กำจัดได้แล้ว โอ้ย พลังฉันจะหมดอยู่แล้วนะ เกิดพ่อมดหมูเกิดความงี่เง่า ความงี่เง่าได้บังเกิด และความและความซวยกำลังจะหามันในเร็วๆนี้ จะกำลังจะไปหามันแล้วในเร็วๆนี้ คงไม่เร็วๆนี้หรอก นับจากนี้แหละ น่าจะได้แล้ว โอ้โห โอเค อันนี้ผมต้องใช้ Princess แล้วแหละ คือต้องใช้ Princess แล้ว ให้มันเล็งเป้าหมายไปเปลี่ยน เพื่อให้มันไปโจมตีนกที่ที่มีเลือดมากที่สุด ไป มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ และผมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนคลาสให้ ขออนุญาตออกแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค ลืมเปลี่ยนคลาสให้กับให้กับเรดนะ ให้โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นซามูไรเนาะ ผมคิดว่า Marksman เนี่ย เป็นตัวช่วย support ซามูไรของเรดได้ดีมากเลยนะ เพราะว่า damage มันจะทวีพูนมากๆอ่ะ เลือดก็จะลดหลั่นมากๆเลยนะเลือดของศัตรูอ่ะ อืม โอเค เข้ามาเจอกันในเกมแล้ว เราก็เวลาเราจะเล่น Marksman เนี่ย ให้เราแนะนำให้แก๊งโบโจมตีที่เป็น Marksman โจมตีก่อน แล้วค่อยตามด้วยตัวอื่นๆ เพราะว่า damage จะได้ทวีพูนความรุนแรง เสียงรบกวนขออภัยด้วย โอเค นี่โจมตีให้ marksman โจมตีก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวอื่นๆนะ นี่แบบนี้เลย เลือดก็จะลดหลั่นมากๆโอ้ย โอ้ยจี๊ดเลยเลือด ล้างออกครับผม แล้วก็โจมตีเข้าไปซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเรียกมันจะเรียกลูกน้องมันจะเรียกผีมาเฮ้ย หยุด เฮ้ยมันเวียนหัวอยู่เก็บไว้ โอเคแล้วก็ให้มันเวียนหัวซ้ำสิครับ รออะไร นี่ให้เวียนหัวซ้ำไปเลย อืม อืมเฮ้ยอีกนิดเดียวจะตายแล้วทุกคน กำลังจะได้เข้าไปกำจัดเจ้าพ่อมดหมูแสนชั่วช้านั่นแล้ว เย้ ตายแล้ว อือหือเลือดครบหมื่นหนึ่งทุก หมื่นหนึ่งทุกตัวทำได้ไงก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์ของผมที่เคยเล่นเกมนี้มันมานานด้วยนะ ก็เลยรู้เทคนิคแล้วก็รู้วิธีการรับมือกับ รับมือกับบอสรับมือกับ รับมือกับหมูในสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ผม ทำให้ผมรู้วิธีแล้วก็เอาชนะพวกมันได้นะจ๊ะ โอ้น้ำหมดเย้กำจัดได้หมดแล้วเอ๊ะ กำจัดเอาหมดแล้วออร่าจึงไม่เก่งอยู่ไม่มันหายไปไหนหรอก อ้าตายแล้ว นั่นไง ล่องหนหายไปเลย หายเข้าไปในหาเข้าไปในปราสาทล่องหน เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว อือหือ โอเค พร้อมหรือยังสำหรับการ จะได้จุดจบของเรา ไปกันเลย พร้อมหรือยังสำหรับจุดจบของเราโอ้โห อืม อันเนี้ยผมต้องใช้ Cleric แล้วแหละ Cleric แล้วแหละเพราะว่า ไม่ใช้ Trickster เนาะอืม หืม โอ้ย หืม แต่ละตัวคือโหดๆทั้งนั้นเลย เอ้า sorry มาจุดา sorry เย้ คือ ผมจะสู้ได้ไหม ก็เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวติดตามกันณตอนนี้เลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องติดตามชมตอนต่อไปหรอก Let's go ถึง พ่อมดหมู ใช้กระจำจำกัดกำจัดแก ถึงเวลาจุดจบของนายแล้ว พ่อมดหมู นี่ โอ้ย อือหือ อือหือ ล้างออกสิครับ นี่ อุ้ย เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วอ่ะ รอบนี้มีเปลืองน้ำแน่นอนเลย อืม โอ้ มันเอาอีกแล้ว เออ อย่ามาอวกใส่ตัวเดิม เออ มาทิดาผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหย โอ้ทำกล้องเอง sorry baby อืม อือหือ โอ้ย โอ้ย นี่มันหมาหมูชัดๆเลยนี่หว่า ฉันไม่ได้หมา ฉันไม่ได้หมาหมูเว้ย แต่นี่เป็นการสังหารหมูต่างหากเรา หน่อยแน่พ่อมดหมู เดี๋ยวก่อนนะ นี่ นี่เวียนหัวไปเลย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห เอาออร่าหาย นี่ อีกนิดเดียวจะตายแล้วทุกคน อุ๊ย แล้วอย่าตายก่อนนะ นั่นไง อุ้ยฉิวเฉียด อุ้ยเฉียดตายมากเลยเรา นี่อันติมา นี่ เอ้า ไปโจมตีลูกน้องไปทำไม โอ้โห อุ้ย อือหืออือหือ โจมตีลูกน้องไปทำไม โอ้ยหิวก่อนหิวก่อน นี่โจมตีไม่ได้ฉันโจมตีเอง เวฟที่สองแล้ว ถึงเวลากลายร่างที่แท้จริงของฉัน สลัมบาลาเลย เฮ้ยกลายร่างเป็นอะไรนะ ร่างยมโทษของฉันไงเฮ้ย นายไงวะ ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันต่างหากล่ะ โอ้ย องค์ชายหมูมาช่วยเรา องค์ชายหมูมาช่วยเรา เออ องค์ชายหมูเริ่มสำนึกผิดกับกับพวกเราแล้วแน่นอนเลย อือหือ หมา หมาหมูแล้วเราอ่ะ สนุกพอแล้ว พวกผี โอ้โห damage ห้าสิบสองแต่ว่าเจ็บอยู่นะ นั่นไง ความซวยกำลังจะมาเยือน นี่ แล้วดู ulti ของพ่อมด พ่อมดผีนะ โอ้ย ดีนะผมได้เอาคลีลิกมาด้วย มา อืมหายไปเลย อุ้ยได้นิดเดียวแต่นิดเดียวก็ไม่เป็นไร พอมีหวังของเรา โอเค เขาไปลุยมาเลย คิดว่าจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ น้อยแน่ คิดเหรอ อย่าคิดนะว่าเราจะหยุดพวกแกไม่ได้อะ ต้องคอยกำจัดผีอีกโอ้ย วุ่นวายหมดเลยอะ หือ โอ้ย ใส่เกราะ โอ้ย อือหือ ดีนะมีคลีลิกช่วยไว้ มา นี่อืม นี่แน่ <laughs> นี่นี่แหละ ความตายของแก ถึงเวลาตายของแกแล้ว ยอมแพ้จำนนพวกเราเถอะ เฮ้อไม่ยอม เพราะนั่นไง ฉันปิดฉากมันเอง โอ้โหฉันแพ้อีกแล้วเนี่ย เย้ชนะพวกมันแล้ว โอ้โหฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ย เย้ แกตายลงนรกไปซะ เจ้าพ่อมดหมู เฮ้ย ทำได้แล้ว เย้ ไอ้ น่าจะเอาใครกันไปไหน เออเรามาแลกกันได้ไหม และสัญ และสัญญาว่าเราจะสามัคคีกัน ได้สิ ไม่ยากเลยการสามัคคีกัน The End วิ Angry Birds Epic ของเราก็ได้ จบแบบ Happy Ending ครับผม เย้ จบแบบ Happy Ending นะครับผม เย้ ของ Gunnie Mysatic จบแบบสวยๆนะครับผม จบสวยๆ เย้ ไปกันเลย นำมงกุฎของนายไปคืนพระราชาด้วยเลย ได้เซ มงกุฎฉันเหรอ รับไปครับท่าน ขอบใจพวกนายมากนะ ขอบใจนะ ถ้าไม่ได้พวกนายพวกฉันแย่แน่ ได้แล้ว เย้ โอ้ ครบห้าฟอง แล้วเปิดฐานลับ เปิดถ้ำลับ อุ้ย แปลกมากอะ ถ้ำลับ เย้ ไข่นกครบห้าฟองแล้ว แล้วได้และได้เปิดถ้ำ คอซิน คอซิโซคอซิโซแคฟคอ คอรนิสคอนิสคอรนิซิคลแคฟเป็นถ้ำทรัพย์สมบัติถ้ำทรัพย์สมบัตินี่ก็คือ ถ้ำทรัพย์สมบัตินี่ก็คือมันจะเป็น โหมดการเล่นพิเศษให้กับผู้เล่นที่เล่นจบแบบแคมเปญของเกม Angry Birds Epic เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้คือเราจะมาทำ คือจบแบบ Happy Ending สุดๆไปเลยนะคะสำหรับเกม Angry Birds Epic ของเราเนาะ โอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับเกม Angry Birds Epic นะครับจบแบบ Happy Ending กันไปเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับสำหรับครั้งหน้าพวกผมผมจะมาเล่น Angry Birds Epic อีกไหมต้องติดตาม ติดตามชมนะคะติดตามรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเล่นเกมนี้ต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ สำหรับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย